ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานเรียงหินเทาแปะผนังนะครับ ที่หน้างานนะครับ ก็สนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์นะครับ นครนายกนะครับ ตัวนี้นะครับก็ มาอัปเดตนะครับ วันที่นะครับสี่เดือนสิบหกแปดนะครับ ก็มาดูความคืบหน้านะครับ ก็ตอนนี้ก็เสาด้านบนนะครับ ก็ แถบด้านบนก็กุนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือเสาด้านล่างนะครับ อีกยี่สิบกว่าต้นนะครับ ครับด้านบนเรานะครับ ก็อยู่ในช่วงของการทำความสะอาดนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ เย็นๆนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์แปดสาม ศูนย์ศูนย์ห้า แปดห้าหนึ่งห้านะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับเผื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆนะครับต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์แปดสาม ศูนย์ศูนย์ห้า แปดห้าหนึ่งห้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงงานสวยงามต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะครับ จนฝางานจะเสร็จนะครับ ก็ที่สนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์นครนายกนะครับ